ลายเส้นที่มีความเป็นการ์ตูนแบบนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร สไตล์ที่ตัวละครมีลักษณะกลมมนแบบนี้มีชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่า Bean Mouth Style เป็นสไตล์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากตั้งแต่ช่วงต้นปี 2010 จนถึงปีปัจจุบัน และความที่เป็นการ์ตูนสมัยใหม่เนี่ยหลาย ๆ เรื่องเขาก็เลยจะเปิดกว้างเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศมากขึ้น และเพื่อให้กลุ่มผู้ชมสามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย สไตล์เขาก็เลยจะเน้นความ soft ความน่ารักเพื่อให้ดูเป็นมิตรและเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น และเราก็แทบไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่าทำไมสไตล์นี้ถึงได้ชื่อว่า Bean Mouth เพราะรูปปากเขาจะมีรูปทรงที่คล้ายถั่ว แฟนๆเขาเลยมักจะเรียกสไตล์กันด้วยชื่อนี้ ด้วยขอบเส้นที่มีความกลมมน ตัวละครเขาเลยจะดูมีความนุ่มนิ่มกว่าสไตล์อื่นมาก และการที่มีdetail น้อยลง นั่นแปลว่าตัวละครเขาก็จะดูเด็กลงไปด้วย สไตล์นี้มันก็เลยเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบความน่ารักแบบเด็กๆ เพราะการที่มีดีไซน์น้อยและสามารถเข้าถึงได้ทุก target มันเลยทำให้หลายๆ ค่ายอย่างดิสนีย์ พิกซาร์หรือแม้แต่ Cartoon Network เองก็เริ่มหันมาใช้สไตล์นี้กันเยอะขึ้น ถ้าให้ยกตัวอย่างแอนิเมชันก็เช่น Gravity Falls Steven Universe The Amazing World of Gumball และ Star vs The Force of Evil อันนี้ก็จะเป็น list โดยรวมๆของเรื่องที่มีสไตล์นี้ค่ะ เห็นสไตล์น่ารักน่ารักแบบนี้แต่เอาจริงต่างชาติหลายคนออกมาดราม่ากับสไตล์นี้เยอะมาก คือความที่มันออกแบบง่ายและคล้ายกันจนเกินไป หลายคนเลยมองว่ามันซ้ำและไม่สร้างสรรค์ ถึงขั้นใช้คำว่า call art มาเรียกสไตล์นี้เลยด้วยซ้ำ จริง ๆ คือประเด็นเรื่องนี้มันก็มีมานานมากแล้ว แต่ที่มันกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้ง ก็ตอนที่พิกซ่าทำแอนิเมชันเรื่องล่าสุดนั่นแหละ อย่างพวกลูก้า Turning Red และ Elio คือแฟนๆเขาจะมองว่าสไตล์นี้มันดูbasic ไปเลย ถ้าเทียบกับ Spider-Man Arcane หรือ Puss in Boots ที่ออกมาในเวลาไล่เลี่ยกัน ถึงแม้ Bean Mouth จะถูกวิจารณ์ว่ามัน basic ซ้ำซากหรืออะไรยังไงก็ตามสำหรับเราก็มองแค่ว่ามันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งของศิลปะ คนจะชอบเยอะหรือชอบน้อย อันนี้เราไม่มีปัญหาเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นแอนิเมชันและคนตัดสินที่จะไม่ดูเพราะลายเส้นแทนที่จะเป็นเนื้อหา อันนี้เราก็คิดว่ามันไม่ค่อยจะแฟร์สักเท่าไหร่ถ้าถามเรานะ และทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกับสไตล์นี้ก็แวะมาแชร์ได้นะคะ